สื่อเขมรนะครับได้ออกมาวิเคราะห์กันอีกแล้วว่าถ้าหากในหลังจากนี้เราปล่อยให้เยาวชนของเราเล่นน้ำสงกรานต์ในสไตล์ไทยอาจจะทำให้วัฒนธรรมเขมรที่เป็นแบบต้นตำรับนั้นสูญหายก็เป็นได้ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันอีกครั้งแล้วนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2แล้วนะสำหรับในรอบวันนี้นะจ๊ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปที่2เนี่ยขอชี้แจงคลิปรอบเช้าหน่อยแล้วกันนะซึ่งนะทำเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับปลานะครับแล้วก็มีการลงข้อมูลผิดพลาดนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับยังไงก็ต้องกราบขอประทานอภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแต่สำหรับในคลิปนี้ก็จะตั้งใจหาข้อมูลแบบเต็มๆแล้วก็จะทำให้มันละเอียดแล้วก็แน่นอนจะพยายามไม่ให้มันมีข้อผิดพลาดเหมือนกับคลิปตอนเช้าก็แล้วกันนะ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเอาเรื่องที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ที่ใกล้จะเข้ามาแล้วเนี่ยเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันอย่างที่รู้กันนะครับประเทศไทยเนี่ยจะมีการเล่นสงกรานต์กันตั้งแต่ในวันที่1ที่จะถึงนี้เลยนะครับแต่ว่าจะจัดกันเป็นโซนๆในแต่ละจังหวัดนะจะเป็นโซนไหนยังไงก็ตามเช็คกันเอาเองกันละกันนะครับแต่ว่าเล่นกันแบบยาวๆ21วันเรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดโตแบบไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวแน่นอนในระหว่างที่เรากำลังจะสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมีเพื่อนบ้านข้างเคียงอย่างกัมพูชาก็กำลังจะจัดงานสงกรานต์เช่นเดียวกันแต่พวกเขาเนี่ยจะจัดกันเพียงแค่2วันนะครับ ซึ่งในปีนี้พวกเขาก็เล่นใหญ่เล่นโตเช่นเดียวกัน ที่น่าบอกว่าเล่นใหญ่เล่นโตเนี่ยถึงจะจัดแค่2วัน แต่ถ้าเป็นปกติสมัยก่อนพวกเขาจะจัดเป็นแค่โซนใหญ่ๆเป็นโซนเดียวนะครับอย่างเช่นจัดที่จังหวัดเสียมเรียบแถวแถววัดอังกอร์นั่นแหละแต่ในปีนี้มันมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าโซนนี้จะไม่มีการจัดงานแต่จะไปแยกจัดตามหัวมุมต่างๆเป็นหัวเมืองใหญ่ๆนะก็แล้วแต่ว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะจัดกันที่สถานที่ไหนนะครับเหมือนจะพยายามผลักดันให้เล่นกันทั่วประเทศนั่นแหละเรียกได้ว่าไม่ยอมประเทศไทยกันเลยทีเดียว แต่ณจังหวัดเสียมเรียบที่เป็นสถานที่ใหญ่ที่สุดก่อนหน้านี้จะไม่มีการจัดนะครับอันนี้ก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางเขมรออกมาแล้วนะ ส่วนสำหรับชื่อที่พวกเขาจะใช้จัดกันก็คือคำว่าเทศกาลสงกรานต์นี่แหละอันนี้คือเคลียร์ชัดเจนนะครับซึ่งหลังจากที่มันมีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการมันก็เลยได้มีสื่อของกัมพูชาที่ชื่อว่า KBN New Plus ได้มีการเขียนบทความวิเคราะห์เอาไว้ ว่าการจัดงานสงกรานต์ในลักษณะนี้เนี่ยมันดันมาคล้ายคลึงกับประเทศไทยอีกครั้ง แล้วก็อีกแล้วแถมในตอนนี้เนี่ยการเล่นสาดน้ำของคนไทยมันเริ่มจะไปกลืนกินวัฒนธรรมบรรพบุรุษเก่าแก่ของคนกัมพูชาอีกต่างหากอันนี้คือที่สื่อเขาอ้างไว้นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคนกัมพูชาเขาจะเล่นน้ำกันแบบเล็กน้อยอาจจะมีการปะแป้งบ้างแล้วก็เน้นไปที่การละเล่น ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะเป็นการละเล่นพวก ซ่อนหาชักเขย่อหรือการลดน้ำดำหัวกับครอบครัวก็แล้วแต่ แต่ว่าการจัดสงกรานต์ในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเอามาเปรียบเทียบกับสงกรานต์ที่ไทยที่จะมีการนำพวกปืนฉีดน้ำไปเล่นกันแล้วก็จะมีการปะแป้งระหว่างหนุ่มสาวกันเองนะครับซึ่งถ้าเป็นในลักษณะสมัยก่อนจะเป็นการปะแป้งแล้วก็รดน้ำดำหัวเฉพาะแค่ผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำให้สื่อเขมรเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวล ว่าถ้าหากปล่อยให้เยาวชนของกัมพูชาเล่นอะไรที่มันเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวอนาคต การละเล่นที่เป็นดั้งเดิมของคนเขมรมันก็จะสูญหายไปแถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังอ้างเพิ่มเติมด้วยว่าจริงๆการละเล่นพื้นบ้านของพวกเขา ยังเกี่ยวกับพวกการพนันด้วยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยดูเหมือนกับคนรุ่นใหม่จะไม่ค่อย นิยมไปเล่นอะไรพวกนั้นแล้วนะครับก็คือคนที่เล่นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมอยู่ แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นคือจะสาดน้ำกันอย่างเดียวและหลักๆก็น่าจะมีการเต้นหน้าลำโพงอะไรกันแบบนี้ซึ่งเราก็จะเห็นสิ่งแบบนี้ทั่วไปในประเทศไทยมาตั้งยาวนานแล้วนะครับแต่คนเขมรเนี่ยเขารู้สึกว่าเพิ่งจะมีกันนะก็เลยค่อนข้างกังวลว่า ถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปรับรองถูกวัฒนธรรมไทยกลืนกินอย่างแน่นอนทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการวิเคราะห์จากทางเพจ KPN New Plus เขาได้รายงานข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าการสาดน้ำเป็นของเขมรแต่การฉีดปืนฉีดน้ำเป็นของคนไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อนข้างน่ากังวลว่าเด็กเขมรจะอยากเป็นคนไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไทยเล่นสาดน้ำเขมรก็เล่นสาดน้ำเราก็เล่นของเรามาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมคนเขมรบางคนถึงชอบทำตามคนอื่นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงผมยังไม่แก่แต่ผมก็ชอบนะกิจกรรมเสี่ยงดวง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างานสงกรานต์ของพวกเขาพัฒนาเร็วมากๆเพราะพวกเราไม่ให้คุณค่ากับวัฒนธรรมและประเพณีของเราเองการสาดน้ำหรือว่าการปะแป้งพวกเราก็ทำสิ่งนี้มานานแล้วจะมีแค่เด็กสมัยใหม่นี่แหละที่เล่นสงกรานต์ตามแบบคนไทยที่เน้นไปที่การทำอนาจารการเต้นและการแตะต้องตัวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าเป็นห่วงที่คนรุ่นหลังจะลืมการละเล่นและการเต้นของคนเขมรในตอนนี้เชื่อได้เลยถ้าหากเปิดเพลงเขมรแบบต้นตำรับพวกเขาน่าจะเต้นกันไม่เป็นแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงคิดว่าสงกรานต์เป็นของคนไทยสงกรานต์เป็นของกัมพูชาเป็นของบรรพบุรุษเขมรทำไมกระทรวงที่มีความเกี่ยวข้องถึงไม่สนใจทำอะไรสักอย่างตอนนี้แค่พูดคำว่าสงกรานต์ก็รู้สึกเจ็บจี๊ดแล้วเพราะมันเป็นคำของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้มีการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วตอนนี้มีที่ไหนจัดบ้างล่ะผมยังไม่เห็นมีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่บทความนี้ดีมากๆในตอนนี้เกมที่เป็นบรรพบุรุษเก่าแก่ของเรานั้นกำลังพ่ายแพ้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปโทษเด็กรุ่นใหม่ให้โทษคนรุ่นเก่านี่แหละว่ารักษาศิลปะของเราเอาไว้ได้หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าระวังนะถ้าหากเราไม่อนุรักษ์การละเล่นของเราไว้ระวังเราจะโดนขโมยไปอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาดผมเป็นคนเขมรผมยังไม่อยากเล่นการละเล่นของเขมรเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าท่ามกลางอากาศที่มันร้อนๆคิดดูสิถ้าหากคุณได้โดนน้ำจากปืนฉีดน้ำคุณจะรู้สึกยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อได้เลยอนาคตเราจะเสียการละเล่นของเราทั้งหมดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลออกกฎว่าการเล่นสงกรานต์ในครั้งนี้ห้ามใช้ปืนฉีดน้ำโดยเด็ดขาดเพราะมันไม่ใช่การละเล่นของคนเขมรซึ่งจากคอมเมนต์เมื่อกี้ก็มีคนเขมรมาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาที่เราจะสนับสนุนปืนฉีดน้ำของคนไทยอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคอยอยู่นะเร็วๆนี้พวกเขาก็จะได้การละเล่นของคนเขมรไปเป็นของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็เพราะว่าภาครัฐของเราเนี่ยไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มันจริงจังนะสิ หลักๆคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะมีประมาณนี้นะสรุปเนื้อหาใจความสาระแบบง่ายๆเลยกันละกันนะครับสักเกือบ 100% เลยนะคนเขมรก็ค่อนข้างที่จะกังวลว่าจะเสียการละเล่นยุคเก่าในแบบเขมรเนี่ยไปเพราะเด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่าจะเล่นกันแบบไทยกันหมดแล้วหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกปืนฉีดน้ำแล้วก็การทาแป้งปะแป้งอะไรพวกนี้แหละ ซึ่งน้าเนี่ยก็ลองหาข้อมูลดูแล้วนะครับดูเหมือนกับว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่นิยมไปเล่นอะไรที่มันเป็นการเล่นแบบเก่าๆอันนี้ก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ประเทศไทยก็เคยผ่านมาแล้วนะครับคือการละเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยเมืองไทยก็เคยมีนะครับเพียงแต่ณปัจจุบันนี้มันไม่ได้รับความนิยมเหมือนในสมัยก่อนแต่ก็ยังมีการจัดอยู่บ้างอย่างเช่นพวกงานก่อกองทรายงานสรงน้ำพระอะไรแบบนี้ก็ยังมีคนนิยมไปงานประเภทนั้นอยู่แต่หลักๆก็คือจะเป็นคนที่อายุเยอะหรือว่าจะเป็นเด็กที่อยู่กับคนแก่เสียมากกว่า ส่วนถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ต่างกันที่ไทยก็น่าจะเลิกเล่นกันไปแล้วนะครับสำหรับไอ้การเล่นแบบนี้นะแล้วก็หันมาสาดน้ำกันแบบอิสระเสรีคือบางคนก็นั่งมอไซค์นั่งรถกระบะบ้างเจอใครก็ สาดกันยับยับตามแต่สะดวกนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นค่านิยมใหม่กันไปหมดแล้ว ก็ไม่แปลกด้วยถ้าหากค่านิยมแบบนี้เนี่ยมันจะลามไปถึงที่ฝั่งกัมพูชาโน่น ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องระหว่างคนยุคเก่ากับคนยุคใหม่นั่นแหละคนยุคเก่าก็อยากจะให้อนุรักษ์อะไรที่มันเก่าๆส่วนคนยุคใหม่ก็คิดว่าอะไรที่มันเก่าๆก็อาจจะไม่มีความหมายในสายตาของพวกเขานะครับแล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ยังไงก็รบกวนแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของน้าเด้อกันแล้วกันนะแล้วสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ